สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Very Brief กับผมธนงขันทองครับ ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นในรอบ 1 ปีเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่า US Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐจะเริ่มนะครับลดขนาดการทำ QE นะครับหรือว่าการเข้าไป ซื้อทรัพย์สินลงนะครับ ซึ่งขณะนี้ทำที่ระดับ 120,000 ล้านต่อเดือน โดยการลดการทำ QE นี้จะเริ่มต้นนะครับในเดือนพฤศจิกายนของปีนี้นะครับ นอกจากนี้นักลงทุนยังคาดการณ์ว่าเฟดน่าที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับในช่วงครึ่งหลังของปี 2022 อีกด้วยนะครับ แม้ว่าจะมีความกังวลใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องการชะลอตัวนะครับของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐ รวมทั้งเรื่องของเงินเฟ้อ และก็เรื่องที่นักการเมืองทั้งซีกฝั่ง Republican และ Democrat นะครับกำลังถกเถียงกันในเรื่องการขยายเพดานหนี้นะครับแต่ว่าเงินดอลลาร์ยังคงเป็นที่ต้องการนะครับค่าเงินดอลลาร์นะครับที่เทียบอยู่ใน Dollar Index นะครับหรือว่าดัชนีดอลลาร์เมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักอื่นๆนะครับอยู่ที่ 94.336 นะครับส่วนดอลลาร์เยนนะครับมีการเทรดกันที่ 111.86 เยนต่อดอลลาร์นะครับเทียบกับเป็นยูโรอยู่ที่ 1.1602 นะครับดอลลาร์ต่อ 1 ยูโรนะครับอย่างที่ได้กล่าวเอาไว้นะครับค่าเงินดอลลาร์ยังคงเป็นที่ต้องการของนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นยามดี ยามร้าย หรือว่ายามที่ไม่มีความแน่นอนเนื่องจากว่าดอลลาร์ยังคงเป็นเงินสกุลหลักของโลกนะครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไว้ยัน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ